สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะอ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมค่ะ วันนี้นะคะ แม่มดก็จะมาส่งคลิปเป็นดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในช่วงกันยายน 2567 นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ในคลิปนี้ให้กับแม่มดเองด้วยนะคะ The Moon ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้มีอารมณ์ที่อ่อนไหวเป็นอย่างมากนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณว้าวุ่นวิตกกังวลนะคะ ช่วงกลางคืนคุณมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงานะคะ และช่วงเวลากลางคืนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างมีอารมณ์ที่หม่นหมองนะคะ ต่อมาได้ The Hermit นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่ชอบเก็บตัวไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้เวลาศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณทำนะคะ หรือสิ่งที่คุณสนใจนั่นก็คือภาษาต่างประเทศนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องศาสนาปรัชญาชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสมถะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้าก็เป็นได้นะคะ Judgment นะคะ ไม่ว่าคุณจะติดปัญหาอะไร ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตนะคะ Judgment ออกมาแล้วนะคะ คุณจะพบถึงทางออกของปัญหาทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้นะคะ และคิดอยู่นาน Judgment จะเป็นตัวที่ช่วยนะคะ ให้คุณหลุดพ้นในเรื่องของปัญหา และเรื่องที่คุณยังติดค้างอยู่นะคะ ต่อมาได้ Six of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจของผู้ให้เป็นอย่างสูง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หมายถึงว่าตัวคุณเองนะคะ ชอบช่วยเหลือแบ่งปันคนรัก เป็นคนที่จิตใจดีชอบให้นะคะ และตัวคุณเองก็เป็นคนที่เสียสละอย่างมากในความสัมพันธ์นะคะ ใบสุดท้ายได้ Knight of Pentacles นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณนะคะ จะเป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีลักษณะที่ค่อนข้างจะนิ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ใบแรกได้ Five of Wands นะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมีปัญหาบางเรื่องนะคะ ที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ความคิดค่านิยมทัศนคติเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็มีความเห็นไม่ตรงกัน เพราะมุมมองนะคะ และความคิดของคุณและเขาแตกต่างกันนะคะ Two of Pentacles ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาโฟกัสอะไรไม่ได้นะคะ ความคิดมันสับสนวนเวียนไปมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Two of Pentacles หมายถึงการที่รู้สึกลังเลนะคะ ความคิดสลับไปสลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็ยังตัดสินใจเลือกอะไรไม่ได้นะคะ Nine of Swords ค่ะ ตัวเขาเองก็คิดมากนะคะ ช่วงกลางคืนเขามักจะนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่ามีเรื่องให้คิดวิตกกังวลอยู่เสมอ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ในฝั่งของตัวคุณได้ The Moon ในฝั่งของตัวเขาได้ Nine of Swords แม่มดมองว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น และทำให้คุณทั้งคู่เป็นทุกข์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ Ten of Wands ค่ะ ตัวเขาเองรู้สึกหนักแล้วก็เหนื่อยนะคะ มันเป็นความรู้สึกของการที่ต้องประคับประคองนะคะ การที่ต้องพยายามแบกความรู้สึก หรือการที่ต้องพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไป แม้ว่าจะเป็นความรู้สึกที่หนักแล้วก็เหนื่อยก็ตามนะคะ ใบสุดท้ายได้ Five of Pentacles ค่ะ แม่มดมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับตัวคุณมากกว่านะคะ เป็นฝ่ายที่คอยตามคุณมากกว่า คุณไม่ค่อยสนใจเขาเท่าที่ควรนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณและเขาเข้าใจผิดกันนะคะ มีทั้ง Five of Wands และ Five of Pentacles ขึ้นมาในตำแหน่งของตัวเขา แม่มดมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะที่มีปัญหากันเนื่องจากขาดการสื่อสารการพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ และความรู้สึกมันค่อนข้างจะมั่นคง หรือบางครั้งมันอาจจะนิ่งเกินไป เขาก็เลยไม่รู้ว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้นะคะ ถ้าหากมีปัญหากันแม่มดแนะนำว่าควรจะพูดคุยกันให้เข้าใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับความสัมพันธ์นี้อาจจะต้อง มีการพัฒนานะคะ หรือมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะ ทีนี้แม่มดจะขอดูพลังงานจาก Love Message Oracle นะคะ To be with you is all I want การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ในฝั่งของเขานะคะ I may be quiet but I learn a lot along the way ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง นี่คือข้อความรักจากในฝั่งของตัวเขานะคะ สำหรับสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ แม่มดมองว่าคุณทั้งคู่นะคะ ก็ติดอยู่กับปัญหานะคะ เครียดคิดมากหาทางออกหาทางแก้ไขไม่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อย่างที่แม่มดบอกนะคะ ถ้าจะให้แม่มดแนะนำก็คือพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เปิดใจแสดงความรักต่อกันมากขึ้น เพียงแค่นี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีขึ้นมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าการอ่านไพ่ในคลิปนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แม่มดอยากให้คุณเลือกเก็บเกี่ยวเอาแต่สิ่งที่ดีนะคะ ข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกดีไปเป็นกำลังใจนะคะ ไปปรับใช้กับตัวคุณ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็อยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บไปคิดมาก อย่าเก็บไปเครียด อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ